ครับขณะนี้รถ BYD ATTO 3 นะครับของผม ก็กำลังอัปเดต กำลังดาวน์โหลดชุด การอัปเดต 5 ไฟล์จาก 9 ไฟล์ ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดแล้วได้ 7% นะครับ ดีออกมา รับแม่บ้านอยู่ใน ที่ทำงานเขานะครับ นี่ถ้าอยู่บ้านก็เร็วทะลุ แรงนะครับอันนี้ก็ อัปเดตไปแล้ว 9% นะครับก็ผมต่อ hotspot เอาไว้ เดี๋ยวกลับไปบ้านก็ลงเวอร์ชันรุ่นใหม่นะครับ เห็นว่ามี Android Auto เพิ่มขึ้นมา ก็ต้องลองดูนะครับผม ก็อัปเดตไปเรื่อยนะครับของใหม่ไม่ต้องเดียวของเก่าวันนี้ครับ นะครับผม โอเคนะครับ 10% ไปแล้ว ครับวันนี้ผมกำลังจะอัปเดตเวอร์ชันมีแจ้งเตือนที่นี้เมื่อตอนบ่ายก็ ดูไปแล้วนะครับว่าเป็นเวอร์ชัน 1.5 นะครับมาแล้วก็กดไปที่ Setting ตรงนี้นะครับ กดไปที่ตัวบริหารจัดการซอฟต์แวร์ แท็บที่ 1 2 3 4 ที่ขึ้นเตือนแดงอยู่นี่นะครับผม นี่ครับ ก็ กดอัปเกรด นี่ฮะ กดอัปเกรดนะครับผม ก็จะเป็นเวอร์ชัน 1.5 ได้ฟรี ระหว่างอัปเกรดรถขับขี่ได้ฟังก์ชัน เปลี่ยนสถานะเป็นเกียร์ P นะครับเรียบร้อยอยู่ที่เกียร์ P แล้วนะครับ แบตเตอรี่เหลือ 20% อันนี้แบตเตอรี่ของผมเหลือ 75% เปิด ปิดฝากระโปรงหน้ารถ นะครับ การอัปเกรดนี้อาจใช้เวลาประมาณ 29 นาทีคุณสามารถ คลิกที่นี่ทีนี้ผมก็ได้ถ่าย ไว้แล้วว่า 1.4 เนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้าง นะครับอันนี้ผมก็จะกดอัปเกรดเดี๋ยวนี้เลยนะครับ นี้เวลากดอัปเกรดนะครับก็ จะต่อกับ ยังไม่อัปเกรดตอนนี้นะครับสมมติเนี่ยครับ เวลาเราจะอัปเกรดนะครับแนะนำเป็นอินเทอร์เน็ตของบ้านนะครับก็ไปที่แท็บที่ 1 อินเทอร์เน็ต นี่ครับชื่ออินเทอร์เน็ตบ้านผมนะครับ นะก็จะเป็น Toffee 5G เนี่ยซึ่งผมต่อเอาไว้ส่วนของรถเนี่ยปิดเอาไว้นะครับ cellular เนี่ย นะเมื่อเราต่อ Wi-Fi บ้านแล้วนะครับ เราก็ไปที่แท็บที่ 4 นะครับก็คือตัวบริหารจัดการเวอร์ชัน หลังจากนั้นนะครับเราก็กดที่อัปเกรดตรงนี้ ซึ่งมีสีแดงอยู่เห็นไหมครับผม กดลงไปนะครับ นี่ครับก็จะขึ้นที่ผมอ่านเมื่อกี้ นะครับ29 นาทีอันนี้ผมก็จะกดอัปเกรดเดี๋ยวนี้เลยนะครับ นี่ครับผม ก็จะไม่สามารถอันนี้โอเคครับตกลงตามที่ว่านะ ครับผมติดเครื่องอยู่ยังไม่ดับก็วืบลง การอัปเกรดจะเริ่มขึ้นณเวลานี้ ยังไม่อัปเกรดตอนนี้นะครับอัปเกรดเดี๋ยวนี้เลยก็เร่งเวลาครับก็สถานะอัปเดตก็จะมาอย่างนี้ รถก็จะดับเครื่องลงนะครับหน้าจอนี้ก็เหมือนเราไป เดินทางมาแล้วก็ดับเครื่อง นะครับ ช่วงนี้รถเขาก็จะเกิดจัดการตัวเองทั้งหมดนะหน้าจอนี้ก็จะขึ้นมานะครับผม มัลติมีเดียกำลังอัปเกรดและฟังก์ชันทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับมัลติมีเดียจะใช้งานไม่ได้ อย่าขับขี่รถยนต์หรือ BYD ปฏิเสธความรับผิดชอบตามกฎหมายใด สำหรับผลใดที่เกิดขึ้นฟังก์ชันที่ใช้งานไม่ได้รวม ถึงแต่ไม่จำกัดเพียงภาพมุมมองด้านข้าง บริการคลาวด์เครื่องเล่นวิดีโอและเสียง และที่เตือน ความจำด้วยเสียง อันนี้ผมดูแล้วนะครับเวอร์ชัน 1.5 เนี่ย เขาจำกัดด้านมัลติมีเดีย ซึ่ง เรา <laughs> ก็พยายามจะเปิด Netflix บ้าง YouTube บ้างนะครับอะไรพวกนี้ ตามที่ ภาษาในกลุ่มเราว่ากันไปอย่างนู้นอย่างนี้นะครับลงด้วย ลง APK นะครับ นะเพราะเป็นระบบ Android นะครับ ก็ว่ากันไป แต่ดูแล้วข้อความตรงนี้นะครับบอกถึงขีดจำกัดว่ามันจะจำกัดด้านของฟังก์ชัน มัลติมีเดีย จะใช้งานไม่ได้ อย่าขับขี่รถยนต์ แสดงว่าคือมันจริงๆอ่ะ กฎหมายที่เข้มแข็งในประเทศต่างๆเขาไม่ให้อยู่แล้วตรงนี้นะครับผม แต่ของไทยเราก็ยังว่านะ อย่างผมเองครับ จริงๆผมฟังเพลงอย่างเดียวก็พอแต่ว่า บางทีมันก็ไปชาร์จรอนานนี่อะไรหรือเราไม่ได้ดูหรอกครับ ใช้ห่างตาดูเปิด บริการ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่ ร่วมเดินทางเพื่อนฝูงนะเดินทางในรถมาเงี้ยเขาก็ว่าไป มันเป็นมัลติมีเดียความบันเทิงนะครับ ซึ่งเราคนขับถ้าเรารับผิดชอบพอเราก็ไม่ต้องไป ตั้งใจดูอะเขาเรียกตั้งใจขับมากกว่า นะแต่ว่าอย่างแม่บ้านผมเนี่ยเขาก็ติดทีวีอย่างเงี้ย นะช่วงเดินทางอยู่เนี่ยบางทีติดละครนะก็มันต้องดูอะดูกับมือถือมันก็ไม่ทันสมัย รถเป็นล้านแต่เราก็ ใช้หางตาดูนะคนเป็นโชเฟอร์ ก็รู้รับผิดชอบแล้วกันแต่ว่าโดยกฎหมายที่เข้มแข็งในหลายๆประเทศนี่เขาไม่ให้ดูอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นในนี้ก็ดูแล้วเวอร์ชัน 1.5 ในถูกจำกัดเรื่องนี้ แล้วก็ เห็นพวกบอกว่าลงด้วย USB ไม่ได้แล้ว นะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็เปิด เหมือนขั้นตอนแรกไปเปิดฝาข้างลง จาก Head Unit นะมันก็ไม่ได้ลำบากอะไร นะครับ ดูแล้วเนี่ยเตือนขึ้นเรื่องข้อจำกัดของมัลติมีเดีย ส่วนผมเป็นคอมพิวเตอร์อยู่แล้วผมก็ ไม่ได้คิดมากอะไร แค่มีทีวีให้แม่บ้านดูอย่างที่บอกว่าเขาติดละครน่ะ ส่วนผมก็แค่ฟังเพลงอะไรก็พอแล้ว นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ เวลาไปชาร์จก็ดูทีวีกับแม่บ้านเป็นหลัก ไม่ได้ดู Netflix ไม่ได้ดู YouTube อะไรมากมาย ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับ ตามอัธยาศัยของแต่ละคน ซื้อรถมาแล้วก็ใช้มันคุ้มค่า วันนี้ก็โชคดีนะครับ ไปรับแม่บ้านแล้วมันก็อัปเดตอยู่ ผมก็ถ่ายรูปไว้ แล้วพอมาตอนเย็นนี้เข้าบ้าน เนี่ยเข้าบ้านแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจอัปเดตเลย ครับแอปอะไรที่ลงไม่ได้เดี๋ยวผมก็เปิด ลงด้วยอะไรนะ มันเป็นสายอะไรนะ mini Type C ใช่ไหม อาจจะเป็น Type C ที่ Head Unit ด้านหลัง ที่พวกเรียกแกะตูดแกะตูดอะ ประมาณนั้นนะ ก็ลองได้ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ คนลองเป็นก็ลองใหม่ได้ คนลองไม่เป็นก็เหนื่อย นี่ผมซื้อ Mazda CX-3 มาคันหนึ่งก็ หัวลองยาก อยากจะดูแบบ BYD บ้าง เพราะว่าเกิดเอา CX-3 ไป บ้านลูกชายแถวกรุงเทพ เวลากลับมา ตรงกับเวลารายการของแม่บ้านมันก็ลำบากนะ ประมาณนี้นะครับผมนะ ได้ 20% แล้วครับผม เนี่ยได้ 20% แล้ว นะครับ แล้วก็ เหมือนจะไม่ค่อยชัดนะ ลองล่อให้ มันโฟกัสดู เปิดไฟไหมเปิดไฟหน่อย อันนี้ถูกข้อความอ่านแล้วถูกจำกัดด้านมัลติมีเดียนะ อ่ะ เดี๋ยวรอครบ 100% นะครับ อัปเกรดไปได้ประมาณนัก 63% นะครับ มันก็ขึ้นอย่างนี้ นะครับ เหมือนกับการ reboot เนี่ย Android กำลังเริ่มทำงาน เห็นพวกในกลุ่มบอกว่ามี Android Auto เสร็จ เนี่ยเสร็จแล้ว มีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้าง กำลังอัปเกรดระบบโปรดรอสักครู่ ให้เราก็นึกว่าเสร็จแล้ว โอเคนะครับ อันนี้ก็อัพเป็นเวอร์ชัน 1.5 นะครับ รถผมรับเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2565 นะ มืดไปเลย นะครับ ก็ต้องรอเขามาอีกเป็นรอบที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นรอบที่ 2 ที่ขึ้นโลโก้นี้มานะฮะ โอเคครับผม ครับก็เสร็จไปในขั้นตอนนั้นนะครับ ก็มาขึ้นหน้าจอนี้อีกครั้งหนึ่ง Cool the Earth by 1 degree เทคโนโลยี Green Future BYD ครับ กำลังจะอัปเดตตรงนั้นนานนะครับ นั่งหลับเลย เวอร์ชัน 1.5 นี้รู้สึกว่าอัปเดตนานนะครับ ขึ้นว่า Android กำลังทำงานนะครับ เสร็จหรือยังแล้ว การอัปเกรดสำเร็จรถของคุณอัปเกรดเวอร์ชัน 1.5 แล้วนะครับผม นะโอเคนะครับ